สวัสดีครับ ผมบอล Aura Visual System นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูไฟจาก DTS ต่อนะครับ ก็ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นรุ่น สำหรับงาน Entertainment นะครับ ก็จะเป็น Moving Beam นะครับ ชื่อรุ่น Raptor นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของตัวเจ้า Raptor ตัวนี้กันดูนะครับ ส่วน Connect ด้านหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากตัว power ก่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบ power con input แล้วก็ output นะครับแบบนี้ ส่วน connector ที่เป็น ดี เอ็ม เอ็กซ์ input และ output ก็จะมีทั้งแบบ ห้า พิน แล้วก็ สาม พิน จำนวน สี่ พอร์ตด้วยกันนะครับ ค่ากันฝุ่นกันน้ำนะครับ อยู่ที่ ไอ พี ยี่สิบ นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับผม ฟังก์ชันแรก Optical Group Beam สามจุดสี่ องศา ฟังก์ชันสอง Color สิบเจ็ด Color อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สิบสี่ ห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่า ฟังก์ชันต่อมา Dynamic Effect สิบเจ็ด Gobo หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ฟังก์ชันต่อมา Prism Rotate โอเค ฟังก์ชันสุดท้าย Pan Tilt สามร้อยหกสิบ องศา Pan Tilt สเปคคร่าวๆสำหรับรุ่น Raptor นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆต้องการทราบรายละเอียดมากกว่านี้นะครับ ก็ติดตามได้ทางนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Aura Visual System ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ